นมัสการพระคุณเจ้า นักบวชทุกฐานะ กราบคารวะอาจารย์ใจเพชรกล้าจน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ แหม่มประจงใจค่ะ อายุห้าสิบห้า เพศหญิง มาอยู่ดอนตาลสองปีกว่านะคะ ก่อนมานี่ก็ มีทั้งวิบากนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ยอมอะไรง่ายๆนะคะ ที่ผ่านมาได้สองปีนี่ ก็ต้องขอบขอบคุณนะคะ พี่น้องหมู่กลุ่มนะคะ ทุกๆคนที่ช่วยขัดเกลา แล้วก็ สองปีที่ผ่านมา ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างนะคะ จากที่เคยเป็นคนที่ไม่ยอมอะไรนะ ตอนมาฟังอาจารย์แรกๆเนี่ยอาจารย์บอกว่า หมู่กลุ่มว่าอะไรว่าตามกันนะคะ ถ้าหมู่กลุ่มปฏิเสธแต่ใจเราอยากทำเนี่ยก็ให้นิ่งไว้ แต่ในใจก็ค้านว่า เราเราจะทำอย่างนั้นได้ไหมเพราะเราเป็นคนที่คือไม่ยอมอะไรง่ายๆถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ยอม แต่พออาจารย์บอกว่าถึงผิดก็ต้องยอมเพราะหมู่กลุ่มอนุมัติ นะคะ ก็ก็ทำใจอยู่นะคะว่า นิ่งไม่พูดก็หลายๆคนพี่น้องก็จะเห็นว่า ก็ยังคิดอยู่ว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้นานแค่ไหนที่คือถ้าคำพูดออกมาในมติแล้วนิ่งแล้วไม่พูดเนี่ยเราจะทำได้ไหม ก็ใช้เวลาวัดใจตัวเองพิจารณาอยู่มาสองปีก็ คิดได้โดยการพิจารณาจากการฟังธรรมของอาจารย์มากๆทบทวนพิจารณาบ่อยๆ ทบทวนธรรมนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้อยู่ที่ดอนตาลด้วยความผาสุกเพราะว่าจากการพิจารณาธรรม นะคะ แต่ถามถึงความดี ที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่าตัวเองทำดีไหมคิดว่าทำไม่ดี ความดีไม่มีเลยรู้ตัวเองนะคะ แล้วก็ รู้ว่าที่ที่ทำอยู่เนี่ย บางครั้งเราฝืน ฝืนความดื้อรั้นฝืนกิเลส กิเลสตัวเองเนี่ยเป็น เป็นที่ทำให้เราเนี่ยอยู่ตรงนี้ได้เพราะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยบอกให้เรามาขัดเกลากิเลส ที่ผ่านมาเราก็ปฏิบัติธรรมนะคะแต่เราก็ไม่รู้ที่จะขัดเกลาเพราะนั้นในที่อื่นๆมันก็เลย ทำให้เราอยู่ไม่ได้ แต่มาอยู่ที่นี่เนี่ย เราขัดเกลากิเลสได้เราอยู่กับคนอื่นได้นั่นหมายความว่าที่นี่เราเหมาะสำหรับเรา แล้วก็เรื่องความไม่ดี เหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อตอนบ่ายอะค่ะว่า ชั่วอัตโนมัติเนี่ยมันใช่อะค่ะ คิดปุ๊บกิเลสมาปุ๊บเนี่ยใช่เลยคือเรา เรารู้แต่เดี๋ยวนี้จับได้ พอพอเริ่ม พอเริ่มจะเก่งขึ้นนะคะ ครูตุงบอกว่าพี่แหม่มเก่งขึ้นแล้วนะ <laughs> ต้องขอบคุณครูตุงนะคะบอกเดี๋ยวนี้พี่แหม่มเก่งขึ้นนะรู้จักจับกิเลสได้พอเรารู้ว่า กิเลสจะมาอย่างนี้เราจะทำยังไง นะคะ ก็ ก็ทำไมเราถึงรู้ได้ก็เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมีมีคนป่วยที่มาเข้าค่าย นอกค่ายนะคะมามาเยี่ยมมาขอพักค้างนะคะ แล้วเขาก็มีปัญหากับจิตอาสาคนอื่นแต่กับเราเนี่ยทำไมเขาไม่มีปัญหาก็เลยถามเขาว่าจะเฉลยให้ไหมว่าทำไมไม่มีปัญหา คุณว่าคุณเป็นคนยังไงเขาบอกเขาเป็นคนดื้อแหม่มก็เลยบอกว่าเราอะดื้อกว่า นั่นหมายความว่า เราอะเหนือกว่าเขาก็คือเรื่องความดื้อความไม่ดีเพราะนั้นเราชนะสิ่งไม่ดีก็คือกิเลสได้ นะ ก็ใน ในเรื่องของความไม่ดีเนี่ย มีเยอะนะคะ ความดีก็อย่างที่บอกก็คือ แทบจะหาไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามารู้แล้วว่าที่ผ่านมาก็คือไม่มีความดีเลย กิเลสตัดได้นะคะทุกวันนี้ก็อยู่ที่ดอนตาลก็ ให้หมู่กลุ่มได้ขัดเกลานะคะ ก็ทุกอย่างผ่านมาก็ ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนด้วยค่ะ